ท้องเรื่องรอยแผลรัก
เชื่อพ่อ พ่อรักเองนะลูก
ย้อนกลับมาถึงขุนพนง
พอไว้ แผนการของกู ใกล้จะสำเร็จ พวกมึงใช้งานไม่ได้ โดยเฉพาะมึง องค์ราชบุตรเทพพนมไม่พินิจ จะต้องได้รับความผิด
ไม่ได้นะพ่อ
เจ้าไม่ช่วย
พ่อ
อย่าขวางพ่อ
อย่าทำเช่นนั้นเลย
มือไม่พาย อย่าเอาตีนลาน้ำ ถ้าหากเรื่องนี้ รู้ถึงหูใคร
อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดานางเอกเลยนะ นางเอก
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
ขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วางน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
วังพนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดานางเอกเลยนะ นางเอก
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
ขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วางน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
วังพนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
กับนางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดา
คนสวย
คนสวย อ่าป้า
วันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เล่นที่วัดวังพระนอน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี
เยอะกว่า ฉันเอาคนข้างหน้าเอง
ที่ได้ปราณี
อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดานางเอกเลยนะ นางเอก
ครับนางเอกเสียงละมุนนุ่นยาดานะครับนางเอกดาราเจ้าบทบาทอีกคนหนึ่งนะครับรับไทยผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านรับบทเป็นนวลเมียของหลวงพินิจ แม่ของอัศวินา เป็นคนปรุงอาหารซึ่งกราบทูลถวายองค์เหนือหัวหัสนัยมาโดยตลอดนะครับ
ครอบครัวสุขี เป็นที่ เหมาะควร ก็สุขใจนวล นักหนา หลวง พินิจที่ หัวที่นักพา พร้อมหัดสวินาง ลูกนี้ รู้สึกเปรมปรีไม่มีเปลี่ยนไป เพราะฉัน นั้นได้ ผัวดี ตายจริง ขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะ รีบเหรอจ๊ะ เออไม่อยู่คุยกันก่อนเหรอ
เอาสุวิญญา
อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดานางเอกเลยนะ นางเอก
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
ของขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วางน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
ระวังพระนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดานางเอกเลยนะ นางเอก
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
ของขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วางน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
ระวังพระนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
มาอยู่ในถ้ำก่อน
เรื่องนี้เรื่องใหญ่กลับใจเย็นโมโหไม่เห็นพี่หึง ไม่ไหวแล้ว ผัวมีหญิงอื่นกลับยืนอึ้งไปช่วยกันดึงกลับโดนนี่ผัวคิดหน้าไปทำมนุษย์ผู้หญิงหามุดลงทำเอามาได้เสียให้เป็นเมียที่สามอย่าให้มนุษย์ใจสามเป็นส่วน น่าเบื่อ เราไปปิกนิกรวมฉีกเนื้อ อร่อยล้นเหลือเนื้อล้วน ผัวให้ชวนทำตัวชั่วโชดปลิ้นปลอกโปบดทั้งปวน นี่ผัว นั่งหญิงแปลก มันมาแค่หนึ่งให้มันรู้ซึ้งเราสองต้องเล่นมันให้หายเจ้าของเล่นมันที่เราคอยหวนปากกัดเล็บจิกฉีกกระจายถึงมันไม่ตายก็จวนไปแล้วไม่ต้องมี ของดีเสมอ เขาจึงได้เผลอกยิ้ม ของเก่าเหนือ มันเธอสนิม เขาเบื่อจะยิ้ม ยอกเย้า ขอให้ ขึ้นชื่อว่าคือผู้ชายสันดานเหลือร้ายมากล้นเปลี่ยนคู่ไม่ขาดไม่ว่าสัตว์หรือคน ลวงตัวเสียตนเมื่อเต่า ที่ชื่อว่าน้องแสงสอง
มอง นายนางยืนนั่ง ฝากนิยามด้วยความนิยม นี่ท่าน ลืมผม หรือยัง
อ้าวถ้าใครยังไม่เดิมลุกมาให้รางวัลหน่อยแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณที่แม่สามารถฉลาดด้วยนะครับ ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้นะครับ
กลัวไฟรั่ว
อะไรของวะเนี่ย อ่ะโอ
นี่หลักเขตที่ยี่สิบแปด กรุงเทพมหานคร ไปเสียงอะไรวะ ทะเลแล้วอยู่กลางทะเล แปดมีนาคมสองห้าหกสาม อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดานางเอกเลยนะ นางเอก
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
หนู
วัดวังอะไรนะ
วังน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
วังพระนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี